เฮ้ยนิดเดียวมันไม่เหยียบ โอ้รถปิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจังได๋จังสิขึ้นได้บาดนี้
ไอ้โค้มายกขึ้นเอานั่นก่อขึ้น โค้ไตมายกขึ้นเอา
บากะหำแล้วมันว่าสิเอาขึ้นได้มันมาดิ้นมัน
หาเบิ่งดูพิจารณาดูเนี่ย มาออกมา ออกมาหาเชือกขาดหาเชือกขาดออกมาอีกออกมาอีก เออโอ้ เออเออคือ คือเออ เออเออเออ อ่า เอ้ยหัวมันสักลงห้างคนทางกดบาทที่นี่ แก้ว อ่าโอเคแล้วโอเคแล้วปลอดภัย อ่านละ ท่านได้ไทยโอ้รถแล่นรถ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  อ่ะดึง ให้มันลงจากหลังคู่พี่น้อง หางเบียงพด เออ เออ รถไถปิ่นพี่น้องไงเพิ่นจะไม่โค้มาดึง เพิ่นจะดึงขึ้นวิธีใดบุ มีแต่ผู้บ่มีประสบการณ์แบบนี้ มาตัดซื้อของมาพอพอดี ก็เลย ลงมาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นเจ้าขึ้นวิธีใด เพิ่นเกตหลังหลังคู่พี่น้องหลังไฟให้มันกว้างว่าซั่นเพิ่นว่า เกตไปเกตมาบัดนี้จะไป เหยียบ ดินไม้บัดพลิกลงเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย เป็นนั่น ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งพี่น้องสำหรับมีรถไถ มินเนี่ยเพิ่นบัดนั่นรถ หาเบิ่งดูพิจารณาดูเนี่ย เป็นยังไงนะพิจารณามึงดู ปีนลงแบบ เออขวดคู่สาออกกันขวดออกกัน ขวดออกกัน ขวดขวดดินออกจังหน่อยเนี่ย ให้มันเริ่มเริ่มกันจังหน่อยเนี่ย มันค่อยที่นั่นได้ ที่บ้านป่าเปียมพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเอารถไถขึ้น ใกล้อยู่แมคโครอยู่ไกลพี่น้องคันมันแมคโครนี่โอ้ เบิดหลายอยู่พี่น้องเอ้ยรถไถขึ้นนี่ อ่ะ ผู้เพิ่นมีประสบการณ์เฮ็ดละบ่มีประสบการณ์ก็ได้แต่ยืนเบิ่งแล้วพี่น้อง สำหรับเกียรติ อ่าหลังคู่เด้อพี่น้องระวังเด้อโอ้ยนี่แหละเกียรติหลังคู่ เกียรติไปเกียรติมาไปเหยียบดินไหมพี่น้องดินหลวมบัดทีนี้มันก็ปีนเลย ไปทางเอียงเนาะพี่น้อง ปีนเลย เนาะจะเปลี่ยนไปอยู่ใกล้แล้วเด้อออกมาอีก มาอีกหาเชือกขาด มาออกมา ออกมาหาเชือกขาดหาเชือกขาดออกมาอีกออกมาอีก เออโอ้ อ่า โอเค
ตูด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 หนาไปเลยดึงตูดหนาไปเลยยกขึ้นยังไง
เอาหางลงโอ้ ปลดปลดหางลง ให้น้ำมันเคียงอันนั้นกัน น้ำมันเคียงมันค้าง เอาเอาขวดดินออกก่อนก็ได้พะยายเปียบเนี่ย ว่างว่างเราขวดล่อๆมันนี่ออกเนี่ยนะ ว่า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 เชือกขัด เดี๋ยวเดี๋ยว พะยายเปียบ เนี่ยเอาแม่ข้อจกดินมั่งนี่ลงจังหน่อยพ่อตูดมาเพราะมันเป็นร่องเนี่ย บ่นี่นี่นี่ ขันมันอยู่จังหน่อยนี่ ขันมาอยู่เนี่ยขวดดินมั่งนี่ออกลงจังหน่อยให้มันเป็นเสมอต่ำจังหน่อยครับ เออ ขวดดินจังหน่อยเราค่อยค่อยดึงเชือกงับออกมาจังหน่อยเนี่ยนะ อีกได้จะไปอยู่ห่างรถได้ไงเปรียบเจ้าน่ะ หามันงวยไปอีกนะ
เอาหางมันยังไงวะเนี่ย หางมันหลอนบ่คันขับ รถรถมันหนักข้างหลังเนี่ย เอาหางมัน แย่นะบ่นี่ป้า เดี๋ยวหาแล้วนะ
คำพอดีพี่น้องเลย มือสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าว ข้าวแลง เพิ่น <coughs> มัดเชือกอยู่พี่น้อง เพิ่นสิหาวิธีดึงขึ้นอีกตั้ง ขึ้นได้แล้วแต่ว่าย่านปีนลงอีกพี่น้อง ย่านปีนลงอีก มาเบิ่งพี่น้องขึ้นได้ปะ นี่เวียงรถไถขึ้นพี่น้อง เออเออเออ เออเออ
มันน่ะน้ำมันเครื่องมันไหลฟันล้น
ว่าน้ำมันเครื่อง ไหลออกอยู่พี่น้อง หาหมองมัดอยู่
ไปของเกียร์ต้องว่าสะดุดนี่ครับ
โอ้ยขึ้นบ่ได้แล้ว
เสียเงินหลายนะ
มึงมีประโคมึงเลี้ยวเลยแล้ว
หัวมันอยู่ทั้งคุณละ ออกฟ้ามัน
ออกอย่าไปใกล้ห้าเชือกขาด
ไป
เชือกหลุด
ยกขึ้นมายกขึ้นมา เออยกขึ้นมายกยก
เออเออเออ อ่า
สักลง
เอ้ยหัวมันซักลงห้างทางกดบาทที่นี่ แก้ว อ่าโอเคแล้วโอเคแล้วปลอดภัย อ่านละ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยมันไหลลงไปด้วย ห้าติดเชียงแล้วมั้งบาทิต
นี่โค้งเนาะ
เอามันลงไปจักหน่อยด้วย
ปลามันไหลเด้อปลา
แล้วมันไหลได้ไงเปรียมไป
ฮะ มันได้แล้วละ เดิน ได้เลยก็ต้องต้องเอาขึ้นไปทางนี้กัน
ไปจอดไว้หม้องเรียบๆก่อน
ให้น้ำมันเชียงลงก่อน
ไปจอดไว้หม้องมันเรียบๆไว้น้ำมันเคียงลงกันตองอ่างก่อน
สตาร์ทบ่ทันได้สตาร์ทบ่ทันได้สตาร์ทเชียงบ่ทันได้
บ่บ่น้ำ
อ่ะก็ถือว่า เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถือว่าเรียบร้อย อืม ยังตาล้อจักหน่อยพี่น้องเพิ่นว่าน้ำมันเครื่อง ไหลออกพี่น้อง บาดเพิ่นว่าล้อน้ำมันเครื่องไหลขึ้นก่อน
มันมันมันรถมันแต่แลนแต่แลนมันเลี้ยวลงน้ำไว้เนาะ
ย่านนั่นไหลเข้าเครื่องแล้วมันสตาร์ทบ่ติดเพิ่นว่า
ลงหาไอ้รัดมันบ่ มันว่าเป็นหยังสิบ่ขึ้นมันว่ามันมาเป็นสตาร์ทมันก็หางขึ้นก็บึ้มเลยว่าได้เฮ็ดหยังอยู่
เช็คเช็คน้ำมันก่อน ปลดเชือกปลดเชือกเพิ่นนะ
บักหยังก็บักขับรถนั่นบัก
น้ำพุ
น้ำพุน่ะ
อ้วนหน่อยไว้
แม่นเป็นหยังมันสิบ่ขึ้นมันว่ามันมันเว้าแล้วมันก็ตีตาใส่พ่อใหญ่มันว่ามันสิเอาขึ้นได้บัดนี้มันก็งุยบึ้มเลยว่าได้เฮ็ดอีหยังอยู่
อืม
ย่านที่ตายพุ่งจนเอาขาตะยังทับไปหมดแล้วมั้ย
มันก็เหยียบมันก็บ่อยู่แล้วเนาะ
เออ
รถมันสิลงเนาะ
ไปไอ้ผม
มันก็ว่างหางนั่นล่ะ
อืม
มันว่าเป็นหยังจังสิบ่ขึ้นมันว่า มันจับปั๊บมันได้เฮ็ดหยังอยู่มันก็งวยบึ้มรถตัว
สรุปแล้วอ้วนน้อยเฮ็ดขวมแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็บอกว่านะว่า
อ้วนน้อยเฮ็ดขวม
ใครอยู่มันบ่ทับมัน
อ้วนน้อย
ใครอยู่มันโดดออกเนาะป๋า
ถ้าคุณมาตาย
โอ้ย
น้ำพุบักน้ำพุแฮกของแฮกกะแฮงยามันพาคนลงเนาะให้มันโดดลงไปท่านนี่
ครับ
โอ้ยกันโดดลงมาท่านนี่เดี๋ยว
ให้เมียบ้านแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ให้
ให้วะ
เมื่อบ้านแล้ว
ให้วะบัดนี้
จักแล้วจักไห้หรือว่าแล้ว
พัฒนาเสีย
นาจืดจุโลคือกันแล้วมันก็เลยมันก็
ขี่ไปขี่ที่เราคุณบ่
ขี่รถไปทางใดบ่ข่อยก็บ่ได้เบิ่ง
เอาหินลงไปลงคุณละ
โอ้ยมัน
มันสิลงบ่แห้งแล้วรถหั่นน่ะ
รถไฟ
มันมันมีหลุมอยู่นี่มันบ่มันไถมาบัดมันมีหลุมมันเลยเสียหลักแล้ว
มันมันนั่น ดินดินมันท่านเอง
มันบ่เบิ่ง
มัน
เฮ็ดมันเฮ็ดไว้
มันว่ามันเจงเองมันบ่เบิ่งมัน
มันเฮ็ดมาเลย
อืม
ว่ามันเจงเอง
บาดที่นี่มันว่าเป็นหยังมันสิขึ้นบ่ได้มันว่ามันเว้าแล้วมันก็ยิ้มแต่พ่อใหญ่
จริงก็รถเนาะ
เออ
มันทันได้เฮ็ดหยังสตาร์ทรถมันก็ลุกกันมันก็บึ้มเลย
ก็จะยกหางขึ้นแรงไม่เหยียบล้อมันเห็นมันตี
มันแล่นมาเหยียบล้อมันสิบ่อยู่แล้วยัง
โอ้ยข่อยย่างมาบ่ทันได้ฮอดนั่นอยู่อันพ่อใหญ่เปรมเหยียบล้อมันไปแล้วบัดนี้ข่อยบ่โอ้ยบ่ทันได้นั่นซ้ำ บ่ทันได้ถ่ายโอ้ยรถแล่นรถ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  โอ้ยให้มันไหลลงหม่องนั่นเนี่ย โอ้ย ไหลสาขาคนนี่แล้ว
บ่ได้กลับล้อมันเลยขวมไว้
เออบ่ได้กลับล้อมันไว้แล้ว
ล้อมันแคบ
อ้าว
บ่ไปดึงออกมันไหลแล้ว
ยกผานนาขึ้นมันก็ลงอีกเท่านั้นยกผานนาขึ้นด้วยมันค้ำผานนาเชื่อน่ะ ติดเคียงกับ บ่ได้ละ
ทำแล้วเนี่ย
เพราะว่าผานนามันค้ำ โอ้
เอาตะเกียบมัดใส่หวานนะ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องไอ้บาทนี่ได้แล้ว ถือว่าโอเคแล้วโอเคแล้วโอ้ยวางนั่นขึ้นยากอยู่ <laughs> ปีนละงางอยู่เนี่ยเนาะ ฮะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ฮะ จักหน่อยค่อยติดเคียงเบิ้ง นี่นะมันเคียงมันนั่นก่อน เออ มันวายนะมันเคียงนั่นกัน
เมื่อวานอะไรรถเพิ่งเอามานี่แหมเพิ่นมันมาเกียดดินให้นี่แหม ว่ามันมันอ๋อว่ามันยกดินตกใจแล้ว
รอเพิ่นเตะออกทางคน สิไปดึงทางหน้าอีกอยู่ ดึงให้รถมันลงไปเดิน
เดี๋ยวพ่อจะรับผิดชอบบอกบอกเพิ่นแล้ว
ดึงให้มันลงไปทางคนจักหน่อย
ก็หวงไม่ทำยังไงเขาไม่มีรถมาเกียดเราก็เอาของเรามาเกียดแต่ว่ารถเราก็ไม่ไม่แบบนั้น เราก็เคยขับอยู่ทำยังไง
สิดึงลงไปจักหน่อย
รถรางเคยคว่ำแล้วซื้อมา
ดึงลงไปจากหลัง หลังคู่พี่น้องเลย ว่ากันไหลลงไปแล้วพี่น้อง เออ อ่ะดึง ให้มันลงจากหลังคู่พี่น้อง หางเบียงพด เออ เออ โอเคแล้วโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคแล้ว
มาจริงๆที่รถงานน่ะ
โอเคโอเค โอ้กันบ่มีแมคโครนี่แย่เลยพี่น้องเอ้ย
รถมันไม่มันไม่ทำงานมันไม่ได้มันไม่ได้
บ่มีแมคโครนี่มาซอยนี่แย่เลย
คือคือมันมันลื่นน่ะมันลงเราจะสูงเนี่ย รูมันใหญ่ มันลื่นมันก็เลยมันก็เลยเทเทลงน่ะ เป็นไปแล้ว
อ่ะ ก็ถือว่าเรียบร้อยดีพี่น้อง
บอกบอกบอกแกอยู่
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
คุยกับแกแล้ว
เรียบร้อยแล้วรอแต่ติดเคียง เพิ่นว่าให้น้ำมันเคียงลงจักหน่อยก่อน น้ำมันเคียงมันไหลเข้าเครื่องหรือจังใดเนี่ยเพิ่นว่า รอน้ำมันเครื่องลงอยู่ดีๆก่อนค่อยสิสตาร์ทเครื่องว่าซั่นเพิ่นว่า
ตอน ยังไม่สตาร์ทเครื่องมันมันอยู่ก่อนแล้ว ทำยังไง ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันก็ไม่มันก็ไม่ล้มตอนทำงานมันมันล้มตอนจอดมันมัน
อ่ะเรียบร้อยดีพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมาชมพี่น้อง ขอบคุณครับ